สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วันนี้ขอพูดเรื่องตนต่อ
สังฆังนามา
ท่านผู้ฟังคงปฏิเสธไม่ได้ว่า
มิ
คนเรามีตัวมีตนเพียงตนเดียว ถ้าตัวของเราเกิดไปทำผิดท่าพลาดท่าเสียที สมมติว่าเราไปทำชั่วทำเสีย ถึงขนาดเป็นคนเสียคน ที่เรียกว่าเสียผู้เสียคน หรือไปทำผิดกฎหมายถึงขนาดถูกเจ้าหน้าที่จับกุมส่งฟ้องศาล ต้องคำพิพากษาศาลไปอยู่ในคุกในตาราง ก็ต้องเข้าไปทั้งตัว คือเอาตัวของตัวไปเข้าคุกเข้าไปหมดตัวจะเข้าไปครึ่งตัวไม่ได้ เพราะเรามีตัวมีตนเพียงตัวเดียวคนเดียว ไม่มีอะไรหรือถ้าเราทำดีจนได้ดีก็ตัวของเราตัวนี้แหละเป็นผู้รับความดี ยกตัวอย่างทำดีถึงขนาดได้เป็นนายอำเภอก็เป็นนายอำเภอทั้งตัว เป็นเต็มตัว ก็ตัวเดียวนี่แหละ ตนเดียวนี่แหละ จะเป็นครึ่งเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสเตือนพวกเราไว้ว่าอัตตาหิอัตโนคติ ตนแลเป็นคติของตน คติแปลว่าทาง ทางไปดีเรียกว่าไปสู่สุคติ ทางไปไม่ดีไปลำบากเรียกว่าไปสู่ทุคติ เราจะไปสู่สุคติหรือทุคติเราต้องไปด้วยตัวของตัวเอง เพราะฉะนั้นตนจึงเป็นผู้กำหนดเส้นทางชีวิตของตน เป็นผู้เลือกทางเดินของตน ตนจะไปสู่สุคติหรือทุคติก็สุดแท้แต่ตน จะเป็นผู้กำหนดเลือกทางเดินด้วยตนเอง จะเข้าคุกเข้าตารางหรือจะก้าวขึ้นไปนั่งเก้าอี้เป็นนักบริหารผู้มีเกียรติก็ตนนั่นแหละ เป็นผู้เดินทางไปเอง เพราะฉะนั้นตนของตนต้องใคร่ครวญไตร่ตรองให้รอบคอบทุกครั้งก่อนจะทำก่อนจะพูดก่อนจะคิด เพราะถ้าว่าทำผิดพูดผิดคิดผิดแล้วเข้าคุกหมดตัว แต่ถ้าทำดีได้ดีทั้งตัวขอให้ท่านดำรงชีวิตโดยใช้ธรรมเป็นประทีปส่องชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ